คือจริงๆเนี่ยอาการเหลืองเนี่ยมันออกได้หลายเหตุผลนะครับมะละกอเนี่ยระบบรากพอรากมีปัญหาปุ๊บจะแสดงอาการที่ส่วนอื่นตามมา ช่วงที่เกิดอาการใบเหลืองเนี่ยมันใกล้เคียงกับช่วงที่ฝนตกหนักน้ำท่วมพืชส่วนใหญ่ใช้ออกซิเจนทางรากพอน้ำมันท่วมออกซิเจนมันเข้าไม่ได้ พอเข้าไม่ได้ปุ๊บรากมันก็เริ่มตาย พอตายปุ๊บโรคมันก็เลยลง
ค่ะ
พอโรคมันลงปุ๊บเนี่ยอาการเหลืองเนี่ยก็เลยออกได้สองทางเนาะ บางคนก็บอกว่าโคนเน่า บางคนก็บอกว่ารากเน่าซึ่งได้ถูกทั้งสองตัวเนี่ยแหละ พอเน่าทั้งสองตัวปุ๊บสุดท้ายมะละกอก็ตาย อันนี้ตายปุ๊บเนี่ยอย่างที่บอกว่าการใช้ชีวภัณฑ์เนี่ยที่จะเอาอยู่ในระดับเนี้ยมะละกอที่เหลืองเนี่ย ความเข้มข้นมันสูงต้องใช้สูงมาก ซึ่งตอนนั้นพี่น้ำค้างใช้ความเข้มข้นเท่าไหร่
1 เป้ 1 แก้วอเมซอนน่ะค่ะ
1แก้วอเมซอนเนาะตกประมาณ1แก้วอเมซอนก็สัก750 ml 1เป้คือ20 ลิตร
ค่ะ
แทบจะเกือบ1ต่อ20ละตีสัก1กับ1ต่อ50อย่างเงี้ยซึ่ง1ต่อ50เนี่ยถ้าพ่นเรื่อยๆเนี่ยใบมะละกอถึงกับไหม้ได้เลย แต่แลกกับการว่าฆ่าเชื้อให้ได้เยอะที่สุดก็คือควบคุมเชื้อให้ได้เยอะที่สุด นะครับซึ่งกลไกแบบนี้ ถือว่าเป็นแปลงที่ดีนะ